บางคนญาติพี่น้องยังบ่นเลย หลวงปู่เป็นยังไงหลวงพ่อเป็นยังไง หลวงน้าเป็นยังไงหลวงลุงเป็นยังไง ลูกหลานของเราเป็นยังไงบวชเข้าไปแล้วไม่เห็นมาบ้านเลยอย่างนี้ อืม เป็นยังไงเนาะสบายดีหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ข่าวข่าวเป็นห่วงเป็นใหญ่ แต่ท่านน่ะเหมือนกับท่านว่าเหมือนกับท่านไม่เป็นห่วงจริงๆแล้วท่านก็จะไม่ ไม่ให้มันเป็นห่วงนั่นแหละท่านถึงไปทำอย่างนั้น ทุกๆองค์จะไม่มีความว่าเป็นห่วง นะ ในขณะที่เร่งปฏิบัติธรรมอยู่นั้นไม่มีความเป็นห่วงมีแต่จะเอาตัวรอดคนเดียวเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าออกบวช เมื่อพระพุทธองค์ออกบวชแล้ว ออกจากบ้านเมืองไป มุ่งหน้าไปเรื่อยไม่หวนหลังกลับคืนมา ที่สำนักราชวัง ที่พระบิดา ทรงอยู่นั่นที่ใน กรุงกบิลพัสดุ์ไม่ไม่ย้อนกลับมาเลย จนกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลก ธรรมะที่เรียกว่าพระวิหารธรรมเกิดขึ้นมาแล้วถึงเกิดมีความเมตตามีกตัญญูกตเวทิตาคุณเกิดขึ้นในภายในจิตใจเนี่ยเนี่ยเมื่อได้ตรัสรู้แล้วอย่างนั้นก็ยังคิดไปถึงพระมารดาของตนเองถึงได้ขึ้นไปประกาศ ทำคำสั่งสอน ที่เรียกว่าอภิธรรมอย่างที่ท่านมหาได้แสดงลงไปนั้น ไปโปรดพระบิดาพระมารดาอยู่ที่ สันดาวดึงส์อย่างเนี้ย แม่เทพเทวดาอยู่ชั้นสวรรค์ดุสิตก็ลงมาฟังธรรมที่นั่นรวมกันที่นั่นนี่คือพระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตาหรือมีกตัญญูกตเวทิตาคุณตอบแทนผู้ที่เป็นบิดามารดาเหมือนอย่างหลวงปู่สวงของพวกเรา เมื่อท่านไปประพฤติปฏิบัติรู้ธรรมเห็นธรรม แล้วก็มองมาทางบ้านของตนเองว่าเอ๊ะ หลวงปู่ท่านยังเคยพูดพูดกับอาตมาอยู่ได้ว่า โอ้ไม่เอ้ย ถ้าเราไม่กลับมาก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครกลับมาไม่มีใครอยากจะกลับมา แล้วก็ อะไรมันก็พังไปหมดแล้วท่านว่าไง ศาลาก็เก่าแก่ไปแล้วโบสถ์ก็เก่าแก่กุฏิก็เก่าเก่าแก่ๆถ้าเราไม่มาบูรณะ บ้านของเราก็จะโศกเศร้าอยู่อย่างนี้ แล้วก็ น้ำจะอยู่จะกินภายในบ้านเนี่ยก็ไม่เพียงพอ มาทำถังเก็บน้ำถังเก็บน้ำฝนใหญ่ๆเพื่อจะส่งน้ำไปให้ชาวบ้านก็ไม่พอ เจาะบาดาลเท่าไหร่น้ำบาดาลก็ไม่พออีก ท่านก็เลยว่าอยากจะได้ที่ดิน ซื้อที่ดินแปลงนั้นได้ จะขุดสระให้มันได้น้ำมากๆท่านว่าอย่างนั้น ท่านก็พยายามทำผลสุดท้ายก็ได้ที่ดินแปลงนั้นท่านก็ไปขุดขุดสระ ก็ได้น้ำเต็มที่เลยตอนนี้นะคิดว่าเพียงพอในหมู่บ้าน ท่านคงอิ่มอกอิ่มใจเลยถึงใจแล้วท่านถึงปลงสังขารนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ท่านระลึกถึง บุพการีที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองตลอดถึงญาติโยมที่ให้ข้าวปลาอาหารในข้าวที่บวชมาใหม่ๆมาปฏิบัติธรรมอาศัยเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามีร่างมีกำลัง พอที่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาได้ก็อาศัย ข้าวน้ำ จากชาวบ้านทั่วๆไป ภายในหมู่บ้านที่ท่านจะลืมไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงท่านจึงย้อนกลับมา ฟื้นฟูบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองให้เจริญมากขึ้น ในปัจจุบันนี้ท่านเตรียมไว้หมดเตรียมไว้วันตายด้วยนะเตรียมไว้วันตายด้วย นะ ที่พักทุกที่ หลวงปู่ครูบาอาจารย์มาเยอะๆได้มีที่พักนะมีที่พักเพียงพอสมบูรณ์แบบน้ำไฟ ครบสมบูรณ์แบบ มีมุ้งลวดกันยุงไว้ด้วยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย นี่แหละท่านอำนวยความสะดวกเตรียมตัวไว้ก่อน วันมรณภาพเนี่ย ท่านรู้มาก่อนนะ มันไม่ใช่มีแต่สมัยปัจจุบันนี้เนี่ยในสมัยพระพุทธกาลยังมีพระรูปหนึ่ง จะเข้าสู่ปรินิพพาน วันกลางคืนอย่างนี้ไปจัดสถานที่อย่างนี้แหละ ไปจัดสถานที่แล้วก็บอกพระเณร ว่าอย่า จะมาทำอย่ามาลื้อตรงนี้นะ แล้วผมจัดไว้ที่ตรงนี้ไว้ต้อนรับมาพระที่จะมาในงานวันพรุ่งนี้พระจะมาในงาน มางานอะไรนะท่านอาจารย์มาในงานศพของผม นี่เลยพระสมัยพุทธกาลเป็นพระอรหันต์นะท่านรู้ พอท่านจัดทำเสร็จแล้ว พระก็ไม่กล้าไปทำอะไร แล้วก็ ท่านก็ไปเดินจงกรม ทำสมาธิ กำหนดจิตเข้าสู่ปรินิพพานที่ทางจงกรมทั้งๆที่ท่านไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะ นั่นแหละ นี่คือท่านผู้รู้นะท่านเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่หลวงปู่สวงของพวกเราก็ทำไว้หมดอย่างสถานที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ย แต่ก่อนมีแต่ศาลามันไม่เพียงพอเราไม่เพียงพอท่านก็มาทำระเบียงออกมาเนี่ยเราก็นั่งได้ทั่วลานวัดเลยนะไม่ใช่ธรรมดา เทคอนกรีตด้วยด้วยนี่ท่านเตรียมไว้หมดนะนี่ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยธรรมะ สำหรับพวกเราเรา บางคนเนี่ย ยังตำหนิเนี่ย โอ้ยทำไปอะไรเยอะแยะเนาะหลวงปู่ ไม่ยอมพักเลย แต่หลวงปู่ ถึงว่าเราไม่ทำถึงกาลเวลาเราก็จะต้องไปแล้ว ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบ นะ ไม่ให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ย ทำเป็นประโยชน์ ทำให้มัน คุ้มกับที่เรายังมีชีวิตอยู่เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลกนี่นะ พระพุทธองค์ก็นำปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไป ไปปฏิบัติธรรม แต่การปฏิบัติธรรมในครั้งนั้น พระพุทธองค์ก็เห็นความ บกพร่องในร่างกายสังขารธาตุขันธ์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะ ถึงเอามาพิจารณาและถึงได้ไปรับ ประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นก็ปลีกตัวไป อันนี้ แต่เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระพุทธองค์ยังตามปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เห็นว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในคราวทุกข์ยากลำบากเนี่ยยังตามไปอุปถากอุปถัมภ์เรา ถ้าไม่มีท่านทั้งห้าเนี่ยเราก็จะไม่มีน้ำดื่มไม่มีอาหารรับประทาน เราก็คงจะตายไปแล้ว เนี่ยก็คิดไม่ไม่ลืม อันนี้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เมื่อพระพุทธองค์ จะเข้าสู่ปรินิพพานเนี่ย อาพาธอย่างหนักในครั้งนั้นก็ยังเดินทางไปเมืองกุสินาราไปโปรดสุภัททปริภาชก เป็นสาวกคนสุดท้ายในครั้งนั้น เนี่ยเมื่อโปรด สุภัททปริภาชกสำเร็จแล้วพระพุทธองค์ก็ กำหนดจิตเข้าสู่ปรินิพพานเนี่ยเดินทางนะไม่ไม่ได้นั่งรถไม่ได้อยากนั่ง ยานพาหนะอะไรไปนะเดินด้วยเท้าของตนเองนะไม่ใช่ธรรมดานี่แหละ นะใช้เวลา ที่ตนเองมีอยู่เนี่ยถึงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหนมันมีประโยชน์ในวันข้างหน้า ที่ หมู่บ้านที่อยู่ไกลๆนู่นจะมีประโยชน์จะต้องมีคนได้ฟังธรรมได้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ ขอบวชในพุทธศาสนาได้สำเร็จจิตเป็นพระอรหันตมรรคอรหันตผลเนี่ยนี่คือความมุ่งหมายของพระพุทธองค์ เนี่ย ไม่ต่างกันกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเมื่อหลวงปู่สวงท่าน ไปได้ธรรมะแล้วท่านก็ย้อนกลับขึ้นมามาแนะนำสั่งสอน ญาติโยมลูกๆหลานๆที่บ้านสีฐานของพวกเราเนี่ยให้ได้ประพฤติปฏิบัติ เพราะสถานที่ที่แห่งนี้นะล้วนแต่มีพระกรรมฐานเกิดในที่นี่ มี มากที่สุดก็คือบ้านสีฐานของพวกเราตามประวัติที่รู้มานะเพราะฉะนั้นตอนที่หลวงปู่ไปอยู่กับหลวงปู่อ่อนนะ หลวงปู่อ่อนยังเล่าให้ฟัง บ้านเกิดของพระกรรมฐานที่มากที่สุดก็คือบ้านสีฐานท่านว่างั้นหลวงปู่ได้เดินทางมาที่นี่ตั้งแต่เป็นพระน้อยเดินเอาได้เดินมามาพักอยู่ที่นี่บ่อยซะก่อนนะ ทำไมถึงมาที่นี่ เรามีศรัทธา ที่จะมาที่นี่ อยากมากราบไหว้สักการะสถานที่ที่พระกรรมฐานเกิดที่นี่ พระอริยบุคคลเกิดที่นี่ถือว่าสถานที่นี่เป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ เราได้มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาเราก็พอใจมีความอิ่มใจพอเดินออกจากวัดนี้ไปจิตของเราก็จะเหมือนกับมีพลังขึ้นมา เดินไปที่ไหนจิตของเราก็จะมีสมาธิแม้พายบาตรเดินไปอย่างนี้กับบริกรรมพุทโธพุทโธไปเรื่อยตลอดทั้งวันอย่างเนี้ยเนี่ยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มีความสุขมีความอิ่มมาแล้วก็ไม่ลืมนะมันเป็นอย่างนั้นจะเป็น กี่สิบปีมาก็ไม่ลืมเป็นอย่างนี้นี่คือศรัทธาที่มันเกิด ขึ้นกับ ผู้ที่มีความตั้งใจ จะตามหาธรรมะ ไปสัมผัสธรรมะในสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มา ในงานฌาปนกิจศพ ของหลวงปู่ของพวกเราในวันนี้ นะวันพรุ่งนี้ก็จะถวายพระเพลิงแล้ว ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้มาไหว้พระสวดมนต์มานั่งสมาธิภาวนาก็น้อมจิตเนี่ยที่เราได้ทำอยู่นี้ ถวายแด่องค์หลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ของพวกเราเจริญยิ่งขึ้นไปแม้ว่าท่านจะสำเร็จแล้วก็ตามแต่การบูชาของเราเนี่ยเป็นน้ำใจของเราที่เรียกว่าปฏิปฏิบูชา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานแล้ว ก่อนที่จะ ถวายพระเพลิง พระภิกษุสามเณรตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกา ทั่วโลกไปรวมกันที่นั่น ไปนั่งสมาธิภาวนา คอย รับ ฟังคำ ชี้แจงของ พระอรหันต์บางรูป ที่ขณะที่พระพุทธองค์จะเข้าสู่ปรินิพพาน นะ ในขณะนั้นเนี่ยพระ อรหันต์รูปนั้นก็จะรายงาน รายงานตัว รายงานวาระจิตของพระพุทธเจ้าในขณะนี้ พระสมณโคดมไปถึงสวรรค์ชั้นนั้นแล้ว อย่างนี้ ไปพบบุคคล กลุ่มนั้นกลุ่มนี้พวกเทวดาพวกนั้นพวกนี้ไปโปรดเทวดาอยู่ชั้นนั้นชั้นนี้ไปเรื่อยๆจนขยับขึ้นไปถึงชั้นที่สูงสุด ผลสุดท้ายจนถึงเข้าสู่ปรินิพพานอย่างนี้ ในขณะที่ ฟังรายงานอยู่นั้นน่ะ ทุกคนเงียบนะ ทุกคนเงียบสงบสงัดภิกษุสามเณรก็เยอะ นะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกากระหบดีเจ้าพระ พระมหากษัตริย์หลายๆเมืองก็ไปรวมกันที่นั่นนี่ใน ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ครั้งที่สำคัญคือการที่ จะถวาย ไปไปในร่วมในงานถวายพระเพลิงศพของพระพุทธเจ้านับตั้งแต่วันที่จะเข้า วันที่จะ เข้าสู่ปรินิพพานเมื่อไหร่ไป เนี่ยจากนั้นไปก็ จัดหน้างานช่วยกันดูงานคนไปเยอะ ก็เหมือนอย่างที่พวกเรามาในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมมา ข้าวปลาอาหารใครมาจากที่ไหนก็ขนมาเอามาเพื่อ จะได้มาบริจาคทานร่วมกันเนี่ย การที่เราจะได้บุญที่มากที่สุดคือการปฏิปฏิบูชา เราปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็มีการ รักษาศีลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะ รักษาศีลแล้วก็รักษาอารมณ์จิตของตนเองให้มันได้ แล้วก็ รักษาจิตของตนเองให้อยู่ในความสงบให้ได้ อย่าให้มันกระทบกระเทือนคนเราที่มาอยู่ด้วยกันหลายคนอาจจะเสียง ชื่อเสียง ก็จะต่างกัน นะ คำพูดคำวาจาบางคนก็อาจจะพูดตลกเฮฮาบางคนพูด ด้วนด้วนบางคนพูด ไม่มีสำนวนอาจจะเอามาเป็นอารมณ์นะ มันเป็นนิสัยของใครของมันนะอันนี้ให้ให้พากันเอามา พิจารณาให้ดีให้ดูแต่จิตของตนเองอย่าไปดูจิตของคนอื่นอย่าไปฟังคำพูดของคนอื่น ให้เอาจิตของตนเองให้ตนเองนี่บริสุทธิ์ดีกว่าเนี่ยคือรักษา กายวาจาใจให้มันเป็นศีลนะแล้วก็จะเป็นสมาธิไปด้วยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุด ธรรมเทศนาที่ได้กล่าวมาในวันนี้หวังว่าทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติให้เข้า ถึงความสุขคือจิตให้สงบเป็นสมาธิ ด้วยความเพียรของตนสมกับที่ว่าสุภาษิตที่กล่าวในเบื้องต้นนั้นวิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลที่จะลงความทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรนี่คือความเพียรคือความพยายาม รักษากายวาจาใจของตนเองให้บริสุทธิ์ก็จะได้ ที่สู่ความสงบสมควรแก่ผู้ปฏิบัติ ทุกๆคนเทอญ
ครับในการแสดงพระธรรมเทศนากันที่สองนะครับจบลงแล้วนะครับโดยหลวงปู่ไม อินทสิริ ในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับคณะญาติโยมจะได้ถวาย กัณฑ์เทศน์ขอเชิญคณะที่นำเครื่องไทยธรรมนะครับและก็ต่อยอดก็คงต่อ ในนี้เลยนะครับ เออ คุณยายคำตัน สังคมณีหรือเปล่าครับจากมหาสารคามนะครับ ห้าพันบาทนะครับจะ ถวายกัณฑ์เทศน์นะครับและก็ทางกองกลางนะครับ ได้ถวายกัณฑ์เทศน์ในตอนนี้นะครับ เชิญผู้แทนที่นำเครื่องไทยธรรมเข้ามานะครับ พร้อมถวายโปรณา คุณพ่อฉลองครับ ถวายโปรณาครับต่อเลยครับต่อยอดครับ ถวายโปรณาครับ คุณยายคำตันครับ อันนี้เป็น การเทศน์เทศน์ นะครับ ก็ที่นำมา ตามโดยต่างๆนะครับ ก็จะถวาย ผู้ใหญ่ มาก ครับในช่วงนี้นะครับ ถวายกัณฑ์เทศน์กันที่สองอยู่นะค เอ่อสำหรับกัน กันต่อไปนะครับกันที่สามนั้น ต่อจาก องค์หลวงปู่ไมอินทสิรินั้นครับก็เป็น พระอาจารย์สุชินปริปุณโญ จากวัดธรรมสถิตจังหวัดระยองนะครับ ครับท่านที่เคารพครับ การเทศน์ยังเหลืออีกสองกันนะครับก็คือพระอาจารย์สุชินปริปุณโญจากวัดธรรมสถิตจังหวัดระยองนะครับ เอ่อ ใคร กันต่อไปนะครับ กันที่สามนะครับกันที่สามและกันที่สี่นั้น พระครูสังฆวิสุทธิ์นะครับแก้วธรรมสโรนะครับ วัดป่าบ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีจังหวัด มุกดาหารนะครับ วัดป่าวิเวกวัฒนาราม ครั้งที่สี่นะครับ
ที่ข้างข้างในออกมา จังสิเบิด ตันไว้ก็เจ้าก็บ่ได้ออกมา
ครับท่านผู้ใจบุญครับ การเทศน์กันที่สาม การเทศน์กันที่สามนะครับที่จะต่อจาก ของหลวงปู่ไมอินทสิริครับจาก วัดป่าเขาภู อำเภอปากน้ำจังหวัดนครราชสีมานะครับนั่นก็คือพระอาจารย์สุชินสิริปุโญ จากวัดธรรมสถิต ในจังหวัดระยองนะครับนอกนั้นก็ สาธุชนผู้ที่ เอ่อ เมื่อนั้นได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอก ว่าไปอยู่ภูเพาะว่าซั่น หลวงปู่จวนถามว่า สิมาอยู่ภูเพาะนามสกุลว่าจังใดเพิ่นว่า เออนามสกุลว่าจังใด คันบ่แม่นนามสกุลนักสู้ก็สู้ตายหนีว่าซั่นบ่ต้องอยู่ วันนี้วันนี้เราสู้ให้ตาย สู้ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เอ่อกันที่สามที่สี่ยังมีครับวันนี้มือสุดท้าย
เอารับพรเสียก่อนเนาะ รับพรเสียก่อน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเบวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโสยะถาสพิติโย เอวชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตสัสสาทุกขโลคา พยาเวลาโสกาสันตุจุปตวาเนการตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสาสยสิทธิทนังลาภังโสทิภกยังสุขังพรัง สิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะ สีวาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต จักซึมเข้าตา
อันนี้ โอกาสท่านหลวงปู่ครับถวายยาแก้หัวเข่าครับ ราชกรรมผ่านมาครับ
ไปไป นับก่อน
บอกแล้วกันผมเปิดเปิด
ไหว้พระครับ พระถวายพระเรียน
มันย่อไปแล้วก็ยังย่อ
เอาไว้ข้างหลัง
เขาภูเขาแล้ว